อายุ 3 ขวบทำได้ขนาดนี้ หน้าล่าสุดแมทธิวหลังน้องเดมี่เขียนคิ้วให้ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังและได้รับความสนใจจากเหล่าบรรดาคอข่าวและเหล่าบรรดาชาวเน็ตเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าพากันเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว ถึงครอบครัวของแมทธิวดีนและลิเดียสรันรัตน์ดีน เรียกได้ว่าน่ารักและอบอุ่นสุดๆสำหรับครอบครัวของแมทธิวดีนและลิเดีย มาพร้อมลูกๆของน้องดีแลนน้องเดมี่ และลูกน้อยในท้องลิเดียที่กำลังตั้งครรภ์โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง จากที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้แมทธิวได้เข้าพิธีอุปสมบท และตอนนี้สึกออกมาแล้ว ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่าเอ็นดูระหว่างตนกับน้องเดมี่ ที่น้องเดมี่เล่นแต่งหน้าให้คุณพ่อ โดยลีเดียได้โพสต์คลิปนี้ลงอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าผลงานการเติมคิ้วให้ daddy ค่ะ Daddy Eyebrow Fix by Demi #เด็กหญิงแป๋วแหววทำเอาเหล่าบรรดาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ